ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์การรัช Ruin นะครับ หัวข้อที่เราจะพูดถึงก็จะมี Ruin คืออะไร ของที่ได้จาก Ruin เนี่ยมีอะไรบ้าง วิธีการหา Ruin ของที่ต้องพกเตรียมตัวเอาไป Ruin และวิธีการ Ruin Rush นะครับ Ruin คือเศษซากอารยธรรมใต้ดินโบราณที่เต็มไปด้วยอันตราย แต่ก็มากไปด้วยสมบัติที่รอให้คุณมาครอบครอง โดย Ruin เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นได้หลาย biome ก็จะเป็น biome Labyrinth Military Sacred Village Wild แล้วก็มี Atrium โดยเราก็จะไปเจาะลึก 3 biome ที่เราต้องการที่จะมองหาเพื่อที่จะทำการ Ruin Rush นะครับ มาเริ่มไปที่ biome แรกนะครับผม biome แรกก็จะเป็น biome Wild นะครับหรือว่า biome ป่า โดย biome ป่าเนี่ยก็จะเป็น biome ที่มีต้นไลเคนเนี่ยหรือว่าตัวสาหร่ายเนี่ยโตเต็มไปหมดเลยในพื้นที่ โดยมันก็ถือว่าเป็นอาหารเพียงไม่กี่อย่างที่เราสามารถเก็บได้ในโซน Ruin นะครับก็ถ้าสมมุติเราจะเข้า Ruin แล้วเรายังไม่ได้เตรียมอาหารมาเนี่ยเราก็สามารถหยิบอันนี้เข้าไปกินก่อนได้แต่ด้วยความที่มันเน่าเร็วภายใน 2 วันเนี่ยทำให้เราไม่สามารถเก็บมันได้นานก็คือเก็บมันก็ต้องกินเลยทำให้ถือว่ามันเป็นอาหารที่ฉุกเฉินจริงๆถึงจะค่อยเอามาใช้กินนั่นเองโดยมอนตัวแรกที่เราจะพูดถึงก็จะเป็นตัว Slurper นะครับไม่ใช่ Slurpee นะครับแต่ว่าเป็น Slurper นั่นเอง <laughs> ตัวความสามารถพิเศษของมันนะครับก็คือการที่มันเนี่ยจะสามารถที่จะกระโดดขึ้นไปเกาะบนหัวผู้เล่นได้ทำให้อาหารของผู้เล่นเนี่ยก็จะลดลงแต่ก็จะได้การเรืองแสงในที่มืดแลกมา โดยมอนต่อไปที่อาจเจอได้ในโซนนี้ก็จะเป็นตัวลิงนะครับผมหรือว่า Spruce Monkey นะความสามารถพิเศษของมันนะครับก็คือ ขโมย โดยถ้ามันเป็นหมวกหรือว่าเป็นชุดเกราะที่อยู่ส่วนหัวเนี่ยมันก็จะเอาไปใส่เลยแต่ถ้าเป็นอาหารเนี่ยมันก็จะกินถ้าไม่ใช่ทั้งสองอย่างมันก็จะเอาใส่ตัวไว้แล้ววิธีการเอาของคืนก็คือ ฆ่ามันโดยตัวต่อไปที่อยู่ในโซนนี้ก็จะเป็นตัวของ Death Worm นะครับ โดย Death Worm เนี่ยก็จะเป็นหนอนที่ชอบพรางตัวเป็นต้นเบอร์รี่นะครับแล้วก็จะซ่อนตัวอยู่ใต้ดินทำให้เวลาที่อยู่ใต้ดินเนี่ยเราจะตีมันไม่ได้ไม่สามารถทำให้ติดไฟได้แช่แข็งได้หรือว่าหลับได้ โซนต่อไปนะครับผมก็จะเป็นโซน Sacred นะครับเป็นโซนที่มีสิ่งที่เราตามหาอยู่มากมายเลยก็จะเป็น Thulecite Gem หรือว่าสายไฟแล้วก็เกียร์สายไฟเนี่ยสามารถเอาไปแลกเป็นทองได้ monster ส่วนใหญ่ในโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องจักรโบราณจะมี Clockwork Knight Clockwork Rook แล้วก็ Clockwork Bishop นะครับ โดย stat แล้วก็ความสามารถของมันเนี่ยเท่ากันความสามารถก็ทำเหมือนกันเลยที่ต่างไปจากตัวข้างบนก็คือพวกมันเนี่ยจะเกิดมาแบบเป็นมิตรถ้าผู้เล่นเนี่ยซ่อมซากเครื่องจักรที่วางอยู่ตามพื้นที่ ruin เนี่ยนะแล้วก็คุณก็เอาเกียร์เข้าไปซ่อม ใช้ประมาณ 2-3 อันพอซ่อมเสร็จปุ๊บ1ใน3ตัวพวกนี้ก็จะเกิดออกมาเป็นมิตรนั่นเอง ต่อมาเราจะพูดถึง biome Labyrinth นะครับผม โดย biome Labyrinth เนี่ยหรือว่าเขาวงกตเนี่ย ก็จะเป็นทางเข้ามันก็จะเป็นทางอย่างนี้ก็คือถ้าคุณเห็นทางอย่างนี้ก็คือคุณรู้ได้เลยว่าเนี่ยคือทางเข้าของเขาวงกตหรือว่า Labyrinth พอเข้าไปแล้วเนี่ยคุณก็จะเห็นว่ามันเป็นทางแบบเป็นทางอะไรทางแล้วก็จะมีใยแมงมุมเต็มไปหมดเลยจากนั้นเนี่ยก็ยังจะมีตัวกล่อง ที่จะมีของอยู่ข้างในเต็มไปหมดเลยใน biome นี้นะครับตัวของเนี่ยผมก็จะขึ้นเป็นตารางเอาไว้นะคือมันเต็มไปหมดเลยก็อันนี้แหละ อย่างที่เห็นนะครับ biome นี้มันก็เต็มไปด้วยใยแมงมุมใช่ไหมแล้วก็ถ้าคุณเหยียบใยแมงมุมแบบตรงกลางเลยเนี่ยแมงมุมมันก็จะลงมาแล้วเราก็ต้องสู้กับแมงมุมใช่ไหมแต่ถ้าทำแบบผมเนี่ยมุมก็จะไม่ลงมาทำให้เราสามารถเดินผ่านตรงโซนนั้นไปได้สบายๆเลย คือมันก็อธิบายยากแต่ว่าผมก็จะพยายามอธิบายแล้วกันก็คือ ถ้าคุณเดินไปในทิศทางหนึ่งใช่ไหมแล้วคุณกดอีกคีย์หนึ่งไปด้วยอ่ะตัวละครคุณก็จะเดินไปทางหนึ่งแล้วก็คุณกดไปทางหนึ่งตัวมันก็จะขยับไปอีกทางหนึ่ง อย่างในคลิปเนี่ยก็คือผมกดตัว W ใช่ไหมแล้วผมก็กด D ไปด้วยทำให้ตัวละครผมเนี่ยเดินขึ้นไปข้างบนแล้วก็เดินออกซ้ายไปด้วยในเวลาเดียวกัน แต่ว่ามันไม่ได้เป็นการเดินออกซ้ายเป็นทางตรงเป็นทางหลักก็คือทางหลักก็คือมันเดินขึ้นแต่ว่าผมกด A ตามไปทีหลังมันก็จะเดินออกบนซ้ายทำให้แมงมุมเนี่ยมันไม่ลงมาเราก็จะมาพูดถึง monster ในโซนนี้นะครับผมก็จะเป็นตัว Dangling Depth Dweller นะครับผมก็คือแมงมุมที่เหมือนตัว Spider Warrior ก็คือตัวที่มันกระโดดได้ข้างบน ต่อไปแล้วก็จะมาพูดถึง Ancient Guardian นะครับหรือว่าบอสในโซน Ruin นะครับผมโดยว่าตัวนี้เนี่ยก็จะชาร์จไปชาร์จมาทั่วสนามเลยเพื่อที่จะพุ่งชนผู้เล่นนะครับและด้วย speed ที่ผู้เล่นที่ยังไม่มี Walking Cane แล้วก็สร้อยเหลืองหรือว่าแม็กนะครับ ก็จะทำให้มันเป็นไปได้ยากมากเลยที่จะหลบไอการพุ่ง ของไอ้บอสตัวนี้ได้ประเด็นคือมันไม่ได้เกี่ยวกับการหลบครับมันเกี่ยวกับการที่ล่อบอสตัวนี้เนี่ยให้ไปชนเสาบอสตัวนี้ก็จะเข้าสู่สถานะ stun ถ้า มันพุ่งไปชนเสานะครับโดยระยะเวลา stun เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับระยะทางว่ามันชาร์จมาไกลแค่ไหน ความอันตรายเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ phase แรกครับแต่มันอยู่ที่ phase ที่2เนื่องจากว่ามันเนี่ยจะได้การโจมตีใหม่แล้วก็การ summon ลูกน้องออกมา การโจมตีใหม่ของมันเนี่ยก็จะเป็นการกระโดดแล้วก็ทิ้งตัวลงทับผู้เล่นและการเรียกลูกน้องใหม่ของมันเนี่ยก็คือการเรียกตัวShadow Tentacle หรือว่าหนอนเงา damage ของมันเนี่ยก็จะเหมือนกับตัวที่อยู่บนดินนั่นเองและสุดท้ายเนี่ยความอันตรายก็จะเพิ่มขึ้นสูงสุดเลยก็คือในตอนที่หลอดไฟในสนามต่อสู้เนี่ยได้ดับลงไปเนี่ยมันทำให้เรามองไม่เห็นตัวหนอนที่อยู่ในสนามแล้วก็มองไม่เห็นบอสว่ามันกำลังทำอะไรอยู่ ทำให้เราเนี่ยจะต้องวางตะเกียงหรือว่าจุดไฟเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยมองเห็นแล้วก็สู้กับบอสได้ด้วยความที่มันให้เยอะมากแล้วก็ฆ่าได้ไม่ยากเนี่ยถือว่ามันเป็นบอสที่ฆ่าง่ายแล้วก็ได้ของเยอะ โดยของ drop ของบอสตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในของ drop ที่ดีที่สุดในเกมนี้เลยทีเดียวก็คือ ตามนี้เลยแล้วผมก็จะเปิดให้ดูว่าของผมเนี่ยมันจะได้อะไรบ้าง โอเค ตอนนี้เราได้พูดถึงพื้นฐานของในโซนต่างๆของ Ruin ที่มันจำเป็นต่อการ rush แล้วก็ monster ต่างๆที่อยู่ในโซนนั้นๆ ก็ต่อไปก็เราก็จะพูดถึง Nightmare Phase นะครับ เป็นหนึ่งในช่วงเวลาของ Nightmare Cycle นะครับผม Nightmare Cycle เนี่ยก็จะแบ่งได้เป็น 4 ช่วง มันก็จะมี Calm Warn Nightmare แล้วก็ Dawn โดยใน phase แรกนะครับผม หรือว่า phase Calm เนี่ยก็จะไม่มีอะไรมากครับผม ก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ลิงก็เป็นลิงรอยแยกยังไม่เกิด ทุกอย่างก็สงบ โดย phase ต่อมาก็จะเป็น phase ที่2ครับผม หรือว่าเป็น phase warn นั่นเองโดย phase warn หรือ phase เตือนเนี่ย ก็จะทำให้เกิดรอยแยก แล้วก็ลิงเนี่ยก็ยังไม่กลายร่างนะ แต่ถึงเกิดรอยแยกแล้วเนี่ย ตัวปีศาจเงาเนี่ยมันก็ยังไม่เกิดออกมานะ มันแค่แบบว่าเตือนเฉยๆ โดยใน phase นี้ถือว่าเป็นช่วงที่คนที่จะเตรียมตัวที่จะออกจาก Ruin พื้นที่โซนที่มันเป็น ใจกลาง Ruin เพื่อที่จะไปตรง Labyrinth หรือว่าออกไปจากตรง Wild เพราะตรง Wild เนี่ยมันจะมีรอยแยกเกิดขึ้นเยอะมาก ที่จะทำให้ตัวปีศาจเงาเนี่ยมันออกมาหลายตัวเลย ที่จะทำให้เราไม่สามารถสู้ได้และตรงนี้อย่างเดียว ก็คือมันโคตรจะอันตรายเลยตรง Wild ต่อไปก็จะเป็น phase ที่อันตรายที่สุดนะครับผม หรือว่า Nightmare Phase นั่นเอง เป็น phase ที่ไม่ควรที่จะเข้าไปใน Ruin ที่สุดเลย เพราะว่าเป็น phase ที่ ตัวไฟใน Ruin เนี่ยมันจะปล่อยตัว ปีศาจเงาออกมาเยอะมาก แล้วก็ลิงที่อยู่ในโซนวิลเลจเนี่ยก็จะกลายร่างเป็นลิงเงา ซึ่ง มันจะไล่ตีผู้เล่น โดยถ้ามาตัวเดียวเนี่ยก็ไม่น่ากลัวหรอก แต่ว่า ในโซนวิลเลจเนี่ยลิงเนี่ยมันจะ อยู่กันเป็นฝูงเลย แล้วเพราะฉะนั้นถ้ามันกลายร่างเป็นเงาหมดเนี่ย มันก็จะมาไล่ตีเราหลายตัว ทำให้ถ้าเราเผลอหยุดเมื่อไหร่เนี่ย มันตีเราปุ๊บเนี่ย มันตีเราเป็น10ตัวเลย เราก็จะตายได้ เพราะฉะนั้นก็คือมันโคตรอันตราย อ๋อ แล้วก็ผมลืมบอก มันมีปีศาจเงาตัวใหม่ ซึ่งมันเป็นปีศาจเงาที่มันคล้ายๆกับฉลาม ซึ่งอันตรายกว่าปีศาจเงาทุกตัวเลย ซึ่งมันก็มาพร้อมกับการโจมตีใหม่ แต่ว่าการต่อสู้กับพวกปีศาจเงาเนี่ยก็สู้เหมือนเดิมเลย ก็คือ ล่อให้มันตีก่อน แล้วค่อยตีสวน หรือว่าตีก่อนหลบ แล้วก็ตีอีกทีนึง แต่ที่ต้องระวังเลยคือการโจมตีคลื่นของมัน คือการโจมตีคลื่นของมันเนี่ย มันจะมาแบบ2ทิศทางก็คือซ้ายขวาหรือบนล่าง ซึ่งมันก็จะมาพร้อมกันทำให้เราเนี่ยต้องหลบ ถ้าเป็นไม่ได้ก็อย่าไปหาตีกับมันเลยตัวเนี้ย และ phase สุดท้ายนะครับผม phase Dawn หรือว่า phase รุ่งสางนะฮะ โดย phase นี้เนี่ยก็ยังไม่ถือว่าปลอดภัย 100% นะครับ เพราะว่า ถึงแม้ตัววิญญาณเนี่ยจะเลิกเกิดมาจากตัว รอยแยกแล้ว หรือว่าไอ้ไฟเนี่ย แต่ว่าลิงที่กลายเป็นเงาเนี่ยมันก็ยังไม่กลายร่างคืน แล้วก็ปีศาจเงาบางตัวเนี่ยมันก็ยังจะไม่หายไป มันก็ยังจะไล่เราอยู่ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ปลอดภัย 100% โดยที่จะให้ปลอดภัย 100% ต้องเป็น phase Calm เหมือนเดิม คลิปนี้ก็เกือบจะ10 นาทีแล้วยังไม่เข้าบทที่ 2 เลย โอ้ยตายตายโอเค โอเค ไปต่อกันที่ส่วนของของที่เราจะได้จาก rune นะครับ อย่างแรกก็คือ Pick slash Axe นะครับผม เป็นขวานแล้วก็ Pick Axe ในตัวเดียวกัน ก็มีความสามารถพิเศษก็คือจะสามารถเอาไปใช้ขุดไอเสาตัว Nightmare Were Pig ได้ เพราะฉะนั้นก็แค่ขุดเร็วแล้วก็ใช้ได้เป็นขวานกับ Pick Axe แค่นั้นเอง Thulecite Club เป็นอาวุธที่ craft ได้จาก แร่ Thulecite ที่เราได้จากการขุดรูปปั้นนะครับ โดย ไอ้ Thulecite Club เนี่ย ก็สามารถทำ damage ได้เหมือนกับตัว Hambat แต่ว่าไม่ได้มีไอการลด damage แล้วก็เวลาที่เราตีไปเนี่ย มันก็จะมีหนอนเงาเนี่ยออกมาเหมือนของไอตัว Ancient Guardian นะ ก็คือ หนอนเงาเนี่ยมันก็จะขึ้นมาตี 1-2 ที แล้วมันก็จะลงไป โดย damage ที่มันจะตีเนี่ยก็ 34 แล้วนอกจากที่มันจะใช้เป็นอาวุธได้แล้วเนี่ย มันยังใช้ถือเพื่อที่จะให้เราวิ่งเร็วได้ด้วย ก็เนี่ยจากที่ดูก็คือมันจะวิ่งเร็วกว่าปกตินะ แต่ผมลองถอด แล้ววิ่ง แล้วผมหยิบขึ้นมาแล้วผมวิ่ง แต่มันจะเร็วกว่านิดนึง ประมาณ 15%ได้ ไม่ดีเท่า Walking Cane แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลย ต่อไปก็จะพูดถึงชุดเกราะนะผมก็จะเป็น Thulecite Crown แล้วก็ Thulecite Suit นะ ซึ่งทั้งสองอันเนี่ยกัน damage ได้ทั้งหมด 90%นะผม แล้วก็craft จาก Thulecite แล้วก็ Nightmare Fuel โดย barrier ที่เป็นความสามารถของหมวกนะครับผม ก็จะมีโอกาสติดเนี่ย 33%ต่อครั้งที่เราโดนตีนะ แล้วพอ barrier ขึ้นมาเนี่ย barrier ก็จะกัน damage ทุกชนิดเลย ยกเว้นไฟ อย่างนั้นมันก็ไม่กัน damage ฟรีๆนะครับ damage ที่เข้าเนี่ยมันก็ยังจะเข้าหมวกอยู่ แล้วก็มันก็จะไปลดค่าสติแทนเลือดเรานั่นเอง ต่อไปจะพูดถึงตัวของคาถานะครับผมโดยคาถาที่เราจะ craft ได้จาก rune เนี่ยก็จะมีอยู่ 3 คาถา โดยอันแรกที่เราจะพูดถึงก็คือ Deconstruction Staff หรือว่าคาถาแยกส่วน item นั่นเองโดยก็คือตามชื่อที่มันบอกเองก็คือคาถาแยกส่วน มันสามารถแยกส่วน item ที่เรา craft มาได้เนี่ย แล้วก็จะคืนวัตถุดิบที่ใช้สร้างมันเนี่ย 100%ถ้าเราใช้ไม่เกิน 50%แล้วก็ถ้าเราย่อยคาถาที่ใช้ gem craft เนี่ย เราจะไม่ได้ gem ยกเว้นคาถา Lunar Staff โดยสิ่งที่ผมเห็นคนใช้คาถาแยกส่วนใส่เยอะที่สุดเลยก็คือตัวของ Thulecite Suit Plant Fruit แล้วก็ตัว พื้นเกล็ดมังกร เนื่องจากว่าที่เราฆ่า Dragonfly เนี่ยเราจะได้เกล็ดมา 1 อัน แล้วถ้าเราเอาเกล็ด1อันเนี่ยไป craft เป็นพื้น เราก็จะได้พื้นมา 4 อัน แล้วพอได้พื้นมา 4 อัน เราใช้คาถาย่อยต่อพื้น 1 อัน เราก็จะได้เกล็ด1อัน ต่อไปนะผมก็จะเป็น Star Caller Staff นะครับ หรือว่าเป็นคาถาเรียกดาวนะ โดยความสามารถมันก็คือสามารถเรียกดาวได้ โดยดาวเนี่ยมันก็จะให้แสงสว่างแล้วก็ความอบอุ่น เหมือนเป็นแคมป์ไฟที่เราสามารถพกพาได้นั่นเอง โดยมันก็ทำให้ฤดูหนาวเนี่ยง่ายไปเลย เพราะว่าเราสามารถจุดแคมป์ไฟตรงไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้ แถมยังช่วยให้ผักในตอนกลางคืนเนี่ยสามารถโตได้ด้วย ถ้าเราแบบว่าจุดแล้วมีแสงให้มันไปโดนไอ้ต้นผักอะนะ ไม่ต้องเอาแบบใกล้ไปชิดนะ เดี๋ยวมันจะไหม้ ต่อไปก็เป็นคาถาตัว Lazy Explorer นะครับผม เป็นคาถาที่ craft จากตัว Walking Cane เป็นขั้นอัปเกรด โดยอัปเกรดขึ้นมาเนี่ย Movement Speed ของ Walking Cane เนี่ยก็ยังอยู่ แล้วก็สามารถคลิกขวาเพื่อใช้ warp ได้ แบบว่า warp ไปในหนึ่งหน้าจอ โดยส่วนใหญ่แล้วอาวุธเนี้ยจะใช้หลบออกมาจากกรงของตัว Ancient Fuelweaver ซะมากกว่าสามชิ้นสุดท้ายนะผมก็จะเป็นตัวของ Amulet นะครับผมหรือว่าเป็นสร้อยคอ โดยสร้อยคอแรกนะผมก็จะเป็นตัวของ Magic Luminescence เป็นสร้อยที่ทำให้ผู้เล่นเรืองแสง แล้วก็ทำให้วิ่งเร็วขึ้น 20%นะครับ โดยความสว่างที่มันให้เนี่ยก็จะมากพอที่ชาลีจะไม่สามารถตีเราได้ในความมืดนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้มากพอที่จะเห็นสิ่งต่างๆรอบตัว เวลาที่เราใส่เนี่ยเปอร์เซ็นต์มันก็ลดลงไปเรื่อยๆ แต่ว่าเราไม่ต้อง craft ใหม่นะครับ เพราะว่าเราสามารถ refill ได้ หรือว่าเติมไฟให้มันได้โดยการใช้ตัวของ Nightmare Fuel นะ โดยสร้อยนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากเลย ถ้าเราเอาไปใช้ต่อสู้นะครับผม เพราะว่ามันใช้แล้วมันก็จะทำให้เราสามารถหลบการโจมตีเนี่ยได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเปอร์เซ็นต์บวกไอ้ movement speed มันเนี่ยเพิ่มตั้ง 20 ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวของสร้อย Lazy Forager นะ เป็นสร้อยที่จะทำให้เราสามารถเก็บไอเทมที่อยู่บนพื้นเนี่ยได้โดยที่เราไม่ต้องเดินเข้าไปเก็บ เป็นการเก็บอัตโนมัติแบบรวดเร็วนั่นเอง เนี่ยก็อย่างที่เห็นก็คือมันก็จะเก็บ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 หมดเลย ยกเว้นไอเทมที่มันเป็นประเภท อุปกรณ์หรือว่าเครื่องสวมใส่นะเนี่ยอย่างที่เห็นก็คือมันก็จะทิ้งหมวกกับสร้อยไว้ มันจะเก็บไอเทมได้ทั้งหมด 225 ครั้งครับ แล้วก็สามารถเติมไฟใหม่ได้โดยการใช้Nightmare Fuel เหมือนกับตัวสร้อยเหลือง หรือจะเอาไปเก็บไอเทมที่มันเป็นช่องอยู่ตรงกลางที่เราไม่สามารถเดินเข้าไปเก็บได้ ถ้าเราไม่ใช้ตัว Lazy Explorer แล้วก็สร้อยสุดท้ายนะผม หรือว่าสร้อย Construction Amulet นะ เป็นสร้อยสีเขียวที่ทำให้เวลาเราจะ craft ของเนี่ย เราจะสามารถ craft ของได้โดยใช้วัตถุดิบครึ่งหนึ่งเท่านั้น อย่างตัวที่ผมก็จะทำให้ดูก็คือตัวของตัว Thulecite Suit นะครับผมที่ตอนแรกใช้ Thulecite ถึง 6 อันนะครับผม แล้วก็ Nightmare Fuel 4 อัน พอใส่สร้อยเนี่ยมันก็จะทำลดไปครึ่งหนึ่งก็จะเหลือThulecite 3แล้วก็ตัว Nightmare Fuel เนี่ย2หรือจะเป็นตัวของThulecite Club นะ โดยตอนแรกก็จะใช้ 3 Living Rock ก็จะเหลือ 2 Thulecite ก็จะลดลงไปครึ่งหนึ่ง Nightmare Fuel ก็ลดไปอีกครึ่งหนึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนเขาจะใช้สร้อยเขียวเนี่ย craft ตัวเสื้อมาให้ได้เยอะที่สุด ใช้คทาย่อยเนี่ยย่อย Thulecite จากตัวเสื้อเนี่ยออกมาให้ได้เยอะที่สุด ก็คือคุณก็จะได้3 Thulecite ต่อการใช้สร้อย craft 1ครั้ง แล้วก็ใช้คทาพัง 1 ครั้ง แล้วก็สุดท้ายก็คือตัวของ Thulecite Medallion นะครับผม โดยมันก็จะเป็นเหมือนนาฬิกาที่ใช้บอกช่วงเวลา phase ของตัว rune นั่นเอง โดยตัวอย่างของ phase ว่าแต่ละ phase หน้าตาเป็นยังไงเวลาอยู่ในนาฬิกาเนี่ยผมก็ได้ขึ้นไว้ตลอดแล้วในช่วงที่ผมอธิบายใน Nightmare Phase แล้วนะ และนอกจากที่ Thulecite Medallion เนี่ยจะสามารถ ใช้เพื่อบอก phase ของ Nightmare Phase ได้แล้วเนี่ย เราก็ยังใช้หาตัวของบอสตัว Ancient Guardian ได้ด้วยนั่นเอง ต่อไปเราก็จะพูดถึงวิธีการหา rune นะครับ โดยก่อนที่เราจะมาเริ่มกันเนี่ย ผมก็จะมาพูดถึงทิปเล็กๆน้อยๆทิปเดียวที่ผมจะแนะนำเพื่อที่จะทำให้เราหา rune ได้ง่ายขึ้นนะ ก็คือการที่เราขุดตัว sinkhole หรือว่าทางลงถ้ำไว้เนี่ย แล้วก็ลงไปเพื่อเปิด map ในถ้ำให้ได้มากที่สุด เพราะการที่เราเห็นทางลงถ้ำไว้เยอะๆเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถคาดคะเนได้ว่าพื้นที่ rune เนี่ยมันจะอยู่ประมาณไหนผมก็จะมายกตัวอย่างโดยการใช้ตัว โปรแกรม Paint นะครับ โดยโปรแกรม Paint เนี่ยผมก็จะเปิดขึ้นมาก็คือรูปที่เป็น map ที่ผมยังไม่ได้เปิดในโซนถ้ำนะ ก็จะมีอยู่ 2 จุด ตรงนี้ มันซึ่งผมลองดูแล้วก็คือมันไกลกันประมาณแบบว่าแบบแทบทั้ง map เลยทำให้ผมรู้ว่าไอเส้นทางระหว่างที่มันจะมามันจบกันเนี่ย มันจะมีจุดที่มันเป็น ตรงกลาง map แน่นอน ตรงกลาง map ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นโซน muddy biome หรือว่าเป็นโซนที่เป็นทางเชื่อมต่อไปกับ rune นะ ไม่ว่ามันจะอยู่ตรงไหนก็เถอะ สักจุดหนึ่งนะโดยอย่างแรกที่จะสำรวจก็คือเราก็จะมาตรงกลางนี้ก่อนเลย ตรงกลางเนี่ยก็คือโซน muddy biome แต่ถ้าเรารู้แล้วว่าสมมุติผมลงทางตรงนี้ด้วย มันก็ทำให้ผมรู้เลยว่า rune เนี่ยอาจจะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้ากลับกัน มีทางลงอยู่ตรงนี้ที่ผมลงไว้แล้ว rune ก็อาจอยู่ประมาณแถวๆตรงนี้ ฝั่งด้านบนเนี่ย ไม่ว่ามันจะเป็นอันไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นการที่เราลงไว้เยอะเนี่ยมันทำให้เราสามารถแบบว่า คั่นในจุดที่เราสามารถ ไปสำรวจได้ ก็คือเราจะไม่ต้องสำรวจในจุดนั้นนั่นเอง โดยมันก็มี trick อีก trick หนึ่งที่เกี่ยวกับป่าเห็ดฟ้าแล้วก็ rune เดี๋ยวผมก็จะมาพูดให้ฟังก็คือ โซนป่าเห็ดฟ้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ตรงข้ามกับ ตัว rune โดยตรงเลย เพราะว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยมันจะเป็นโซน archive ซึ่งมันเป็นโซนอีกโซนหนึ่งที่มันจะกินพื้นที่ในถ้ำ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะตรงกันข้ามหรือไม่ก็แบบเฉียงๆไป หน่อยจาก rune ซึ่งเราก็จะใช้ตัวนี้แหละเป็นเข็มทิศในการบอกว่า rune เนี่ย มันจะอยู่ประมาณนี้แน่นอน 100% โดยผมก็จะมาเปิด map ให้ดูนะครับว่าไอโซน rune เนี่ยมันจะอยู่ตรงไหน ก็อย่างที่เห็นก็คือ ข้างหลังเนี้ยมันจะเป็น archive ซึ่งโอ้โห archive เล็กมาก โอเค คือ archive เนี่ยมันจะอยู่ตรงข้ามกับ ruin ซะส่วนใหญ่ ก็ ruin ก็จะอยู่นี่ ก็คือเรามาโซน muddy ถูกแล้ว แล้วเราก็ยังไม่ได้ขึ้นไปเช็คข้างบน เพราะเรามาเช็คข้างล่างก่อน ก็จะเห็นได้ว่า ruin เนี่ยอยู่ด้านบนหมดเลย โดยเราก็จะมาหา biome ruin เนี่ยไปพร้อมกันนะครับผม ข้างบนนี้เป็น biome หญ้า biome สีพื้นเขียวอย่างนี้ก็ไม่น่าใช่ โอเค เจอทางละ ถ้าเราเห็นพื้นหินอย่างนี้ก็คือ มันเป็นทางที่จะพาให้เราเข้าไปอยู่ตรงกลางหรือว่า biome ถัดไปในโซนถ้ำนะครับ ซึ่งมัน ออกไปทางขวา ทางซ้ายเป็นพื้นเขียวเราก็ไม่ควรไป เพราะว่าพื้นเขียวไอ้ biome พื้นเขียวเนี่ยคือ biome ที่มันเป็นทางตันนั่นเอง ทาง โอเคมีทางไปต่อ มันเป็นอย่างนี้เนี่ย โอเค Nightmare Bear Pig Nightmare Bear Pig นี่ไม่เกี่ยวเลยคือมันจะเกิดตรงไหนก็ได้นะ มันไม่เกี่ยวกับว่าอยู่ biome ที่มี ruin นะไม่เกี่ยวอะไรกันเลย ไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้ละมั้ง สองจุด ไม่ตรงซ้ายนี้ก็ตรงขวานี้ ถ้าตรงต่อไปแล้วไม่ใช่ biome โอเค biome ป่าอื่นโอเคไม่ใช่ละ biome ป่าเห็ดเขียวมันไม่ได้บอกอะไรเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ต้องอยู่แถวบนนี้ไม่ก็ข้างล่าง ตรงทางสองทางนี้ เจอ Depth Worm ละ ก็ยังบอกไม่ได้ว่าเป็น biome ไอ้ ruin หรือเปล่านะ มันต้องเจอตัว ไอ้ lichen ถึงจะเป็นตัวบอกชัดเจนเลยว่าใช่ ruin นี่ไง โอเค ใน map เราเจอแล้ว lichen ก็คือบอกกันแล้วว่ามันเป็น ruin แน่ๆข้างบนก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือมันอยู่บน มันอยู่ตอนที่ผมบอกว่าอยู่ซ้ายหรือขวาจริงๆด้วย ตั้งแต่ตอนแรกแล้ว แต่ว่าผมไม่ได้เชื่อไงว่ามันอยู่ตรงนั้นผมเดินขึ้นมาต่อ ซึ่งถ้าผมแวะขวาเนี่ยผมก็เจอแล้ว ruin แต่ก็ไม่เป็นไร เสียเวลาไปนิดนึง แต่ก็ผมก็ตัดออกแล้ว เราก็จะมาดูกันว่าตรงซ้ายเนี่ยมันจะใช่ป่าเห็ดฟ้าหรือเปล่า ซึ่งมันก็ไม่ใช่นะ ในกรณีนี้ ก็มันก็นิดนึงแหละ แต่ว่า มันไม่ได้อยู่ตรงข้ามกัน อาคายก็เหมือนกับว่ามันจะอยู่ตรงข้าม แต่ว่า ถ้าจะมองว่ามันไม่ตรงข้ามก็ได้เหมือนกัน เพราะว่า โอ้มันไปชิดกันเลย เป็นเพียงไม่กี่กรณีที่มันจะเกิดได้นะ ก็แบบเนี้ย โดยจะสรุปสั้นๆแบบว่า ภายใน3ข้อก็ประมาณนี้เลย โดยของที่เราจะเตรียมไปนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 หมวดนั่นเอง โดย 3 หมวดเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์แล้วก็ชุดเกราะนะ แล้วก็ตัวอาหารแล้วก็ของฮิล แล้วก็ วัตถุดิบ ที่เอาไว้ craft ของข้างล่าง โดยอย่างแรกก็จะเป็นตัว ham bat ก็เป็นอาวุธของเรา แล้วก็อุปกรณ์ 2 อย่างนี้ โดยขวานเนี่ยไม่ได้เอาไปตัดไม้ในถ้ำแต่อย่างใดเลยนะ แต่ว่ามันต้องเอาไป craft ตัว pick slash axe ไงข้างล่าง แล้วก็ตัว pickaxe เนี่ยเราก็สามารถเอาไปขุดรูปปั้นให้มันเหลือสัก 1%แล้วค่อย craft เป็น pick slash axe ได้ เพื่อจะทำให้มันเนี่ยใช้งานให้คุ้มที่สุดก่อนที่มันจะกลายเป็น pick slash axe แล้วก็ค้อนเนี่ยเราก็จะเอาไปทุบไอตัว ซากหุ่นยนต์ข้างล่างเพื่อที่จะเอาเกียร์แล้วก็ตัวสายไฟนะ แล้วก็ขาดไปได้เลยก็ไฟแล้วก็ชุดเกราะ โดยไฟก็นั่นแหละเป็นตะเกียง หรือว่าจะเป็นหมวกไฟก็ได้ แต่ว่าผมแนะนำว่าเป็นตะเกียงดีกว่า โดยอาหารเนี่ยก็อาจจะเก็บเป็นแครอทจากบนดินไปก็ได้ เพราะว่าแครอทเนี่ยมันเสียช้า แล้วก็ สามารถหาเก็บได้ง่ายในตอนแรกๆนะ ส่วนของฮิลเนี่ย ก็ถ้าเราเจอป่าเห็ดฟ้าข้างล่างเนี่ยเราก็พก shovel หรือว่าจอบเนี่ยไปขุดข้างล่างก็ได้ เพื่อจะเอาตัวนี้มาใช้ฮิล แต่ถ้าไม่อยากไล่เก็บแครอทแต่ว่าแบบไล่ตีพวกมอนที่มัน drop เนื้อเนี่ย ก็เอาเป็นสตูไปก็ได้สัก 2-3 อัน ก็น่าจะโอเคละ ส่วนอุปกรณ์ เราก็จะเอาเป็นตัว เชือกแล้วก็ตูดหมูไปสัก 4 อัน เพื่อที่จะเอาไปทำเป็นหมวกข้างล่าง แล้วก็ตัว Living Rock เพื่อที่จะเอาไป craft เป็นคาถาดาว แล้วก็คาถาย่อย แล้วก็เตรียม craft ตัว ham bat อีกอันหนึ่งข้างล่าง เพื่อที่เราจะได้ craft ham bat ที่มันสดใหม่ เพื่อจะไปตีบอสข้างล่างกันเอง โดยของที่เอาไปเนี่ยก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะมีช่องเก็บของอีกหน่อยหนึ่ง แล้วสุดท้ายนะครับ วิธีการ Ruin Rush ผมก็จะเปิดเป็นคลิปที่ผม rush แล้วก็อธิบายถึงความคิดของผมณตอนนั้นนะ ช่วง3 วันแรกเนี่ยก็ใช้เป็นช่วงที่เก็บวัตถุดิบเหมือนปกติเหมือนเล่นในโลกปกติทั่วไปเลยนะ แล้วก็พอวันที่4ถึง6เนี่ยเราก็เริ่มตั้งฐาน แล้วก็เตรียมทำอาหารเพื่อที่จะลงไปใน ruin แล้วก็อย่าลืม craft ตัวตะเกียง แล้วก็ของต่างๆที่ผมได้แนะนำเอาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ แล้วก็อย่าลืมเอาตัว Living Rock ลงไปด้วยนะ เพราะว่าเราจะได้เอาไป craft ตัวคาถาต่างๆ พอเจอ ruin เนี่ยความคิดหลักเลยเราก็คือต้องไปหาทางเข้าที่มีรูปปั้น แล้วเราจะได้ craft ตัว Thulecite Medallion เพื่อที่จะทำการล่าตัว Ancient Guardian นะ โดยถ้าโชคดีเนี่ยเราก็จะเจอทางเข้าของโซน Sacred เลย ซึ่งเราก็จะได้รูปปั้นเยอะ แล้วเราก็สามารถเอาตัว Thulecite เนี่ยไป craft เป็น Medallion แล้วพอได้ Medallion เนี่ยเราก็จะได้ไม่ต้องหาไอตัว Ancient Guardian ให้มันยาก เพราะว่าเราสามารถเจอได้เลยใน map โดยในวิดีโอเนี่ยก็ไม่ได้โชคดีเท่าไหร่เพราะว่าได้เป็นโซนทางเข้าของตัวโซน Military นะ แต่ก็มันก็ได้ Thulecite มากพอที่ทำให้ผม craft ตัวไอ Medallion ได้ โดย Ancient Guardian เนี่ยก็อยู่อีกทางเข้าหนึ่งนะน่าจะอยู่แถบเดียวกับตัวSecret ก็เจอแล้วทางเข้าของโซน Labyrinth นะ ซึ่งก็ ถือว่าใกล้มากเลยทีเดียว คือเรายังไม่ได้ผ่านโซนรูปปั้นโซนอะไรเลย ซึ่งมาถึงก็เจอทางเข้าเลย โดยก่อนที่ผมจะเข้าไปเนี่ย ผมก็ทำการ drop item ไปหลายอย่าง เพื่อที่จะทำให้ผมเนี่ยสามารถเก็บของจากกล่องได้ โดยที่ผมไม่ต้องวนออกมาใหม่อีกรอบหนึ่ง โดยผมก็จะทิ้งตัว Hush ไว้ข้างนอกนะ เพราะว่าตัว Hush เนี่ยมันจะไม่เลือกเดินนะ คือมันเดินปุ๊บเนี่ยแมงมุมก็จะลงมา ถ้าเราเอามันไปด้วยเนี่ย มันก็จะเรียกแมงมุมลงมาทั้งฝูงเลย แล้วพอถึงสนามแล้วเราก็สู้ไปตามระเบียบ แล้วก็สู้จนกว่าเราจะฆ่ามันได้นะ แล้วพอมันตายเนี่ย แล้วเราก็เก็บของแล้วเราก็จะออกไปตรงโซนที่เป็นตัว Secret แล้วเราจะได้ไปขุดของมา craft ต่อได้ โดยผมก็จะถือว่าเป็นการจบ run อะไรเพียงเท่านี้ เพราะว่ามันก็เหลือแค่การ craft ของแล้วก็เอาของขึ้นไปแค่นั้นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับไกด์ Ruin Rush นะครับผมก็ ลองทำดูนะ ผมก็เห็นคนอื่นเขาทำก็ จริงๆก็ยังไม่เห็นว่ามีคนไทยคนไหนทำก็เลยคิดว่าอยากจะเป็นคนที่ cover ตัวเนื้อหาเนี้ยเป็นคนแรกๆ ก็เลยคิดจะทำคลิปนี้ออกมาก็ หวังว่าจะช่วย ผู้เล่นคนไทยได้ไม่มากก็น้อยนะครับ โดยเนื้อหาต่อไปที่ผมจะทำก็จะเกี่ยวข้องกับการรีวิวเกมอื่นๆนะครับผมที่ไม่ใช่เกม Don't Starve แต่ถ้าแบบว่ามีคำแนะนำหรือว่าอยากทิ้งคอมเมนต์อะไรไว้เนี่ยก็สามารถทิ้งไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านแน่นอน แล้วก็ถ้าต้องการคอนเทนต์อะไรเนี่ยก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปแค่นี้ ขอบคุณมากครับ